ทำแบบนี้นะ
ยังไงอะ
ห้ามถามสิทำเลย
ไม่ได้
เอาใหม่อีกทีนึงนะอีกทีนึง
ไอ้ทีนี้
อีกทีนึงนะแล้วก็ทำตามเลย นี่ใช่ไหม
ยังไงวะ นี่
ก็แทงว่า เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ถูกไหม
ไม่ถูกมันต้องอย่างนี้ตรงมา ดู ผิดต้องทำอย่างนี้ ทิ่มเข้าไป
หลอกนะ
เอาใหม่อีกทีนึง
เดี๋ยว แห่
นิ้วต้องติดอยู่กับอันนี้ เริ่มใหม่
ช้าดิ เอ้า
ตรงมา
นี่
ไม่ใช่แบบนี้ทำแบบนี้แล้วอีก
อะไร ทัน อืม
ผิดแบบนี้แบบนี้แบบนี้ อะ
ได้ละ
เริ่มใหม่เริ่มแรก เอาออกก่อนเลยเอาออกเอาออกเอาออกหนึ่งสาม
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ อ้าวนี่ไงเราได้ละ
ไหน
ต้องแบบนี้มือ